สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนทุกคนด้วยจ้า มื้อนี้ก็พามาเก็บเห็ดคือเก่าจ้า พี่ พอแล้วจ้า พุ่น เทิงๆ พุ่น โอ้ย ขากล้องก็บ่ถือเนาะจ้า นี่ นี่ พี่อีกจ้า สองดอกพี่ เห็นบ่จ้า โอ้ย บังพี่ งามๆ จ้ะ เก็บเห็ดยามบ่ายจ้ะพี่น้อง นี่จ้า นี่ แต่เอาบ่ได้ เสียดาย จ้ะทุกคน พายุพายุอยู่จ้ะ อึ๊บ โอ้ งามงามทุกคน อุ้ย เดี๋ยวก็แตก ค่อยๆ แห้งบ่ได้จ้ะทุกคน เต็มจ้ะทุกคนจ้ะ จักสิเอาดอกใดก่อน โอ้โห มันสะสายอยู่จ้ะทุกคน นั่น มือก็ได้ จ้ะ กำลังเกิด ตะเมาะกัน นี่จ้ะ นี่เด้อ นี่อีก โอ้ ดอกเห็ดสไลด์เขาเนาะ พี่ อึ๊บ อึ๊บ งามงามทุกคนจ้ะ กรอบหวานจ้ะ งามพี่หนูก็ได้ ตะเวนแยงตาค่ำนำจ้ะทุกคนจ้ะ บ่าย 3 แล้วจ้ะ ก็เลยเก็บฟ้าว บ่ได้ถ่ายปานใดเนาะจ้ะ อันนี้ของน้องสาว เขาเลาะหาเห็ดละโงก เขาก็เลยบ่เก็บเห็ดกับพี่หนู เขาก็ได้หลายอยู่จ้ะคุณ ถ้ากะต่าน้อยเต็มแล้วล่ะจ้ะ นี่กะต่าใหญ่จ้ะทุกคนนะคะ ไปบ้านจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกตาหนึ่งก่อน ไอ้ป่าหนึ่งก่อนนะจ้ะเนาะ ไป ใส่ถุงจ้ะ กะต่าหนักบ่เอามาจ้ะ ป่าที่สองจ้ะ ไปถุงนี่ โอ้ แข็งอยู่จ้ะ แตก แข็งดีอยู่จ้ะทุกคน อะไรอยู่ ทุกคนจ้า ผลงานกะเช้ากับกะบ่ายนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า อันนี้เป็นของลูกชายเด้อจ้ะ ไปเก็บตอนตั้งแต่เช้าจ้ะทุกคนจ้า เพีย ดอกตุ่มๆ สวยๆ เลยจ้ะทุกคนจ้า มีฮอดเห็ดระโงกแดง นี่จ้ะ อันนี้ลูกชาย อันนี้พี่หนูไปเก็บมาเมื่อกี้นี่นะจ้ะทุกคนจ้า นี่ ล้มจ้ะทุกคน เห็ดแตก ก็บ่ได้เรียงสวยเด้อค่ะทุกคนจ้า เพราะตัดแต่ขา แล้วก็ถิ่มใส่กะต่าเลย ก็จะลวกแล้วจ้าทุกคนจ้า บัดนี้ ลวกทำความสะอาดเลยจ้า จ้า มันหวานจ้า โอ้ย สุดยอดอีหลีจ้า ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า พ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้า บ๊ายบายจ้า